มีแค่เราแล้วนะครับ ไม่มีตัวช่วยแล้ว คิดหนักหน่อยตอนนี้ <laughs> ไม่รู้เอาอะไรดี <laughs> ซื้อของขวัญโคตรยากเลย
เดี๋ยวลองดูก่อนว่าเอาอะไร ฝนก็คิดไอเดียดีๆได้อยู่อย่างหนึ่ง อันนี้ก็คาดหวังนะเนี่ยว่าจะมาซื้อเครื่องสำอางให้ ไม่มีอ่ะ จะซื้อให้ไหมอ่ะ ทำไมต้องหัวเราะแบบมีเลสไน พูดไม่ออก
ไม่กล่องรองเท้ามัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับฝน
และนิกครับ
ตอนนี้ใกล้จะวันคริสต์มาสแล้ว วันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะไปทำภารกิจค่ะ
ภารกิจในวันนี้นะครับ เราสองคนจะไปที่เซ็นทรัลลำปางนะครับ เพื่อหาซื้อของขวัญ
เราอ่ะจะแยกแยกกันไปหาของขวัญให้อีกคนนึง อีกฝ่ายก็จะไม่รู้เลยว่าเราอ่ะจะซื้อของขวัญอะไรให้ พอวันคริสต์มาสก็จะมาเปิดของขวัญด้วยกัน ดูว่าจะ reaction เป็นยังไง
ตอนนี้ก็เดินทางไปเซ็นทรัลลำปางกัน ไปกันเลย
ไปเลย
เจอกันที่นั่นครับ
ตอนนี้ก็ถึงที่เซ็นทรัลกันแล้วนะคะ
นี่มีต้นคริสต์มาสด้วย จัดเข้ากับงานพอดีเลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาตั้งกติกากัน คราวนี้จะมี budget คนละ ห้าพัน บาท
ไม่ต้องซื้อแค่ชิ้นเดียวจะซื้อกี่ชิ้นก็ได้ และของที่ซื้อต้องอยู่ในเซ็นทรัลเท่านั้น ห้ามไปสั่ง Shopee ห้ามไปสั่งลาซาด้า <laughs> มีเวลาทั้งหมด สอง ชั่วโมง สอง ชั่วโมงเจอกันครับ สรุปตอนนี้เราก็ไม่อยู่กันแค่มีแค่เราแล้วนะครับ ไม่มีตัวช่วยแล้ว ต้องคิดเองนะครับว่าฝนเนี่ยจะชอบอะไรบ้าง ซึ่งต้องมานั่งสรุปก่อนนะครับขั้นตอนแรก การเลือกของขวัญให้ฝนเนี่ยค่อนข้างยากหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเลือกแบบอะไรที่แบบสวมใส่เสื้อผ้าอะไรที่เป็นแบบ beauty น่าจะเป็นอะไรที่เลือกยาก อย่างที่สองที่ฝนจะชอบที่สุดก็คือของกิน ทีนี้ของกินเนี่ยมันเป็นของขวัญไม่ได้ อันนี้ก็ตัดออกไปอีกแล้ว เราก็ต้องมาสร้างสรรค์กันว่าซื้ออะไรที่ฝนอาจจะชอบ แต่ไม่ต้องเลือกมาก ก็เดี๋ยวไปลองดูกันก่อนเลยแล้วกัน เดี๋ยวจะเริ่มจากการดูทีละร้านว่ามีร้านอะไรมั่งที่น่าสนใจ ก็เริ่มภารกิจกันได้
เมื่อกี้ผ่าน ซี เอ็ด Book จะซื้อหนังสือ ก็คิดว่านิกกี้เขาคงไม่อ่านเพราะปกติจะอ่านเป็นแบบพวกแฟนตาซีแล้วก็พวกนิยายในเว็บ แล้วถ้าพวกเสื้อผ้าจริงๆก็อยากซื้อเสื้อผ้าให้ปกตินิกกี้เขาไม่ค่อยซื้อเสื้อผ้าเอง มีอยู่อย่างหนึ่งที่นิกกี้เขาชอบมาก นิกกี้เป็นคนที่ชอบพวกอุปกรณ์ไอที เดี๋ยวไปดูพวกอุปกรณ์ไอทีดีกว่า
จากอันนี้มีร้านหนังสือครับร้านนายอิน เอ๊ะถ้าซื้อหนังสือคนอาจจะชอบก็ได้สตรอเบอรี่ครับแต่ร้านที่ทุกอย่างสิบบาทร้านอาหารถ้าพามากินอย่างง่ายเลยดูแล้วถ้าทางนั่งต้องลงไปชั้นล่างก่อนน่าจะหาอะไรที่ง่ายกว่าได้ อันนี้ก็ถึงที่แรกที่คิดไว้ละ บี ทู เอส เหมาะมากสำหรับซื้อของขวัญนะครับเขาห่อให้ด้วยเข้าร้านไปเลยดีกว่า อะไรเอ่ยลูปี้โอ้ยราคาพันบาทชุดชากล่องของขวัญรวมอยู่ในห้าพันบาทป่าวะเครื่องเขียนคงไม่ได้ใช้เดินกลับดีกว่า
ตอนนี้ลงมาอีกอีกชั้นหนึ่งแล้วค่ะ แล้วฝนก็คิดไอเดียดีๆได้อยู่อย่างหนึ่ง ตอนนี้เราจะมีงบ ห้าพัน บาทใช่ไหมคะ ฝนจะแบ่งอย่างละประมาณครึ่งครึ่งอันนึงเอาไปซื้ออาหูฟังหรือว่าจะเป็นเมาส์หรือคีย์บอร์ดอะไรที่เขาชอบอะค่ะเพราะเขาชอบเล่นเกม ส่วนอีกอันนึงอะฝนจะซื้อเป็นพวกเสื้อผ้าเพราะปกตินิกกี้เขาไม่ค่อยซื้อเสื้อผ้าเองกำลังคิดว่าอาจจะซื้อเป็นพวกรองเท้า หรือจะเป็นเสื้อดี เดี๋ยวลองดูก่อนว่าเอาอะไร
ดูท่าแล้วตะกี้เหมือนจะไม่มีอะไรน่าสนใจเลยครับเดินหาต่อเรื่อยๆโรบินสันนี่ก็จะมีเสื้อผ้าแต่ปัญหาของการซื้อเสื้อผ้าอย่างที่บอกไปจะไม่ถูกใจอันนี้ก็คือเอาใจยากห้างตั้งใหญ่นะครับมีเวลาต้องสองชั่วโมงเหลือเฟือหรือว่า ไดโซะเดี๋ยวน่าสนใจบ้างวะเดินต่อดีกว่า ผ้าของกิน ของอิเล็กทรอนิกส์
รองเท้าหนังดีไหมอะถึงเป็นกระเป๋าตังค์เฮ้ยรู้แล้วเฮ้ยแต่ในเขาก็มีเฮ้ยอันนี้ก็สวยอะกระเป๋า daily ปกติเขาไม่ค่อยชอบพกพวกกระเป๋าสะพายแล้วก็คือเป็นปัญหาฝนทุกที่ว่าฝนต้องคอยเก็บให้ก็จะเป็น กระเป๋าตัวนี้มันจะมีซิปเยอะนิกกี้เป็นคนชอบซิปเยอะจะมีซิปข้างหน้าตรงนี้มีตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วยอันนี้ราคาประมาณ พันหกร้อย พันเจ็ดร้อย แล้วก็เดี๋ยวลดราคาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ค่ะพี่ขอบคุณนะคะมีบริการห่อของขวัญให้ด้วยตอนนี้ก็รอชำระตังค์นะคะค่ะขอบคุณค่ะแปดแปดร้อยคะแนนได้หนึ่งร้อยบาทอันนี้นะแปดร้อยได้ หนึ่งร้อยบาท แปดร้อยคะแนนได้หนึ่งร้อยบาทคือมีคะแนนในเดือนวันการใครวะไปซื้อเดือนวันการงงซื้ออะไรบ้างอะงงแล้วคะแนนเก็บตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่เคยใช้คะแนนเลยงงมากค่ะไม่รู้ว่าตอนนี้นิกกี้เขาจะเลือกอะไรให้ฝนอยู่เครื่องสำอางชัวร์เครื่องสำอางแน่นอนเขาจะต้องมาดูว่าเครื่องสำอางอะเขาจะเลือกถูกไหมว่าฝนอยากได้ตัวไหน
อ่าตอนนี้ก็จะมาไว้ที่ร้านโมชิโมชินะครับ มีของที่น่าไปซื้อเป็นของขวัญเยอะมากเดี๋ยวลองเดินหาดีกว่าตุ๊กตานี่ก็มันเป็นอะไรที่สิ้นคิดดีนะคนอาจจะไม่ชอบเดินดูก่อนดีกว่า ที่ตะไบเท้าอยากใช้เอง <laughs> หกสิบบาทเองด้วย อย่างแรกละมีหมวกน่ารักน่ารักด้วย หมวกไว้เช็ดหัวเวลาหัวเปียกอาบน้ำมาหมาดๆมันน่ารักดีแบบเนี้ยมันสร้างสรรค์ใช่ไหม ของเล่นถ้วยกาแฟ รองเท้าแตะไม่ใช้รองเท้าอยู่ในบ้านไม่ใช้กระจกมันไม่เหมาะอ่ะงบตั้งเยอะเนาะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วพวกนี้ใช่ไหมผู้หญิงใช้กัน ถ้าเลือกแล้วจะถูกใจหรือเปล่าเนี่ยดิเพราะพวกนี้เวลาแบบแต่งหน้าผู้หญิงก็ต้องมีแบรนด์ของตัวเองด้วยอุปกรณ์แต่งหน้าเนี่ยผมว่าผมข้ามดีกว่าเพราะว่า เขามักจะมีของที่ตัวเองชอบใช้อยู่แล้วซื้อของขวัญโคตรยากเลย ซื้อของขวัญไม่ยากซื้อให้ถูกใจเนี่ยยากอ๋อนี่ไง เครื่องประดับเวลาแต่งตัวใช่ไหมมีโบน่ารักน่ารักผูกบนหัวไหนไหนไหนลายไหนดีฝนชอบสีชมพูแดงแดงหรือว่าฟ้าวะสีชมพูแบบนี้ไหม สามสิบบาทอันนี้ก็ได้มั้งมันคือที่คาดหัวใช่ไหมที่คาดผมนี่กันฝนชอบสีชมพูเดินต่อ อ๋อ นี่ไงเดี๋ยวนะเฮ้ย นี่ไงใช้ได้ ชอบล้างหน้าชอบนวดหน้าเอาเลยอันนี้แหละใช้ได้แน่นอนเนี่ยหนึ่งร้อยบาทนี่แหละแต่สีชมพูดีกว่าน่าชอบมากกว่านี่อันนี้อะไรอย่างละ ร้านนี้คงได้แค่นี้ก่อนคิดไม่ออกจริงๆแล้วรองเท้าแตะในบ้านได้ได้ได้คำถามคือเอาตัวไหนดีมา อืม เนี่ย เฮ้ย เจอแล้วนี่มัน ทีนี้มันลายกระต่ายนี่ว่ะร้อยห้าสิบบาทนี่แหละ รู้ไหมทำไมต้องเลือกลายกระต่ายเพราะนุ้งฝนเนี่ยนุ้งฝนของเราเนี่ยจะมีฟันเหมือนกระต่ายน่ารักตลกตลกด้วยฝนอาจจะหัวเราะด้วยก็ได้นะได้แล้ว อืม ได้แล้วของร้านนี้เท่านี้แหละครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับที่แรกสามร้อยยี่สิบแปดบาทซื้ออะไรดีวะที่เหลืออันนี้ถือว่าซื้อเป็นของน่ารักน่ารักให้น้องฝนของเราก่อนนะครับส่วนถ้าจะให้เดานะว่าฝนจะซื้ออะไรให้นะคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เพราะว่าฝนก็รู้ว่าผมเนี่ยชอบพวกของ tech ๆมากแต่ก็มีภารกิจอีกเยอะเลยที่เราต้องทำ
ในซูเปอร์สปอร์ตที่ฝนกัดจะมาซื้อนะคะ ก็จะมีพวกกางเกงว่ายน้ำอะค่ะ เอาไว้ว่าเราจะไปดำน้ำกัน เออ คือว่าไม่รู้ไซส์ เดี๋ยวขอโทรไปถามไซส์ก่อน รู้แน่ๆเลยว่าคืออะไร ฮัลโหลเธอ ปกติเธอใส่เสื้อไซส์อะไร กางเกงไซส์อะไร แล้วรองเท้าอะทำไมไม่รู้ไซส์เท้าตัวเอง แค่นั้นแหละ บ๊ายบาย
เมื่อกี้ฝนโทรมาพอดีมาถามว่าใส่เสื้อไซส์อะไรไอที่บอกว่าฝนน่าจะซื้อของ tech ให้เนี่ยขอถอนคำพูดดีกว่าสงสัยจับแต่งตัวแน่เลยวะเออซื้อของ tech หน่อยก็ดีนะอยากได้หูฟังใหม่อ่ะเดี๋ยวเดินดูต่อดีกว่าเพราะว่าเราก็มีภารกิจของเราเหมือนกัน
ค่ะเมื่อกี้นะคะฝนก็มาเลือกกางเกงว่ายน้ำอีกอันหนึ่งเป็นกางเกงเดินชายหาดรวมกันแล้วประมาณแปดร้อยเดี๋ยวก็ตอนนี้เป็นสองกล่องแล้วเหลือประมาณ สองพันสองร้อย บาทเอ๊ะ หรือ สามพันสองร้อย นี่เป็นนักบัญชีนะเนี่ยจะตกเลขเหลืออีกอ๋อเหลืออีก สองพันหนึ่งร้อย เดี๋ยวจะไปดูเป็นอุปกรณ์ไอทีฝนมาลองส่องดูว่าจะเจอนิกกี้ตามนี้หรือเปล่าโซนเครื่องสำอางไม่เจออ่ะอันนี้ก็คาดหวังนะเนี่ยว่าจะมาซื้อเครื่องสำอางให้ไม่เห็นแม้แต่เงา ไม่มีอ่ะจะซื้อให้ไหมอ่ะเดี๋ยวไปร้านถัดไปกันค่ะ
มีเขามาออกบูธด้วยของกินเหรอนี่ไงถุงป๊อปคอร์นอ๋อเป็น KitKat รุ่นกระเป๋าป๊อปคอร์นฝนชอบ KitKat แล้วฝนก็ชอบป๊อปคอร์นอันนี้กระเป๋าคือไว้ใส่ป๊อปคอร์นเหรอครับโอเคเดี๋ยวอาจจะเอาเนี้ยอันหนึ่งขอบคุณครับหนึ่งร้อยแปดสิบสามบาทยังใช้ไปไม่ถึงพันเลยคิดหนักหน่อยตอนนี้ไม่รู้เอาอะไรดีเดินมาทั่วห้างแล้วตะกี้แอบขี้โกงโทรไปหาฝนมาฝนบอกว่าตอนนี้เด็กประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ผมเพิ่งใช้ไปไม่ถึงพันเลยว่าจะใช้แผนปืนกลนะครับซื้อรัวๆเป็นของเล็กๆน้อยๆหลายอย่างมันก็ต้องมีที่มันถูกใจสักอย่างหนึ่งเป็นเหมือนกับเวลาเรากราดตัวกระสุนมันก็ต้องโดนสักนัดหนึ่งเริ่มต่อดีกว่า
สวัสดีค่ะ ปกติหูฟังแบบไหนถึงดีอะคะต่อคมค่ะ จะซื้อเป็นของขวัญให้แฟนเขาชอบเล่นเกมคือไอ้พวกราคาแพงกับราคาถูกมันต่างยังไงกันนะพี่
อ่า อ่า อันนี้ก็เป็นพวกเจ็ดจุดหนึ่งอยู่แล้ว
เจ็ดจุดหนึ่ง คืออะไรอะ
ระบบอ่าเสียง เสียงรอบทิศทางพวกประมาณนั้น
<laughs> ไม่รู้อะไรเลย เอาเป็นหูฟังตัวนี้กันก็ได้ค่ะ
ครับผมครับผม
ทั้งหมดสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับ
ครับ
ดูนะหวังว่าจะชอบ <laughs>
กันสองปีเก็บของด้วยนะครับ
งั้นใส่ถุงให้น้องเลย
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ได้ของชิ้นสุดท้ายแล้ว
ผมเดินรอบห้างมาประมาณชั่วโมงแล้วอ่ะเดี๋ยวนั่งก่อนเดินมาแล้วประมาณเกินชั่วโมงหนึ่งผมก็ยังมีคงเหลืออีกประมาณ สี่พัน กว่าบาทผมมีเคล็ดลับที่ฝนต้องโอเคสิ่งของที่ซื้อเนี่ยไม่ยากเลยหาได้ในที่ง่ายๆไปดีกว่าอยู่ร้านใกล้ๆนี้ด้วยร้าน บี ทู เอส ครับ เรียบร้อยแล้วครับจาก บี ทู เอส เดี๋ยวต้องหาที่ลับๆก่อนไม่งั้นเดี๋ยวฝนไม่เห็นไปเดินหาดีกว่ามานั่งเตรียมตรงนี้กันฝนก็ไม่น่าเดินผ่านมาด้วยเตรียมของขวัญกันดีกว่าผมจะทำการเพิ่มมูลค่าของสองอย่างนี้ แม่เป็นไงเพิ่มมูลค่า <laughs> จากกระดาษหนึ่งบาทเพิ่มเป็น สองพัน บาทได้ในพริบตาเดี๋ยวตอนนี้ยังเหลือเงินอีก สองพัน บาทเดี๋ยวลองดูก่อนว่าซื้ออะไรได้อีก
ฝนอะรู้เลยนิกกี้น่าจะต้องซื้อพวกเครื่องสำอางให้ฝนชัวร์ๆฮัลโหลเสร็จยังเธอห้างมันจะปิดอยู่แล้วทำไมยังเหลืออีกเธออะไปอยู่แค่ที่ที่เดียวอะในระยะรัศมีหนึ่งเมตรเธอซื้อได้ทุกอย่างเลยที่เขาอยากได้โอเคบ๊ายบาย
ตะกี้ฝนโทรมาครับบอกว่าฝนเสร็จแล้วแต่ผมยังไม่เสร็จแต่ฝนใบ้มาว่ามันจะมีจุดจุดหนึ่งที่มีทุกอย่างที่ฝนอยากได้เลยภายในรัศมีหนึ่งเมตรซึ่งก็คิดได้เหมือนกันมีอยู่สองที่ที่น่าลองดูที่หนึ่งคือบูธสองมาที่ลองดูดีกว่า วัตสันนี่คือที่คิดว่าน่าจะใช่ผมไม่อยู่ไปเข้าไปเลยดีกว่า
ก็จะมีแป้งเนาะแป้งอายแชโดว์
นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแฟนจะเอาอะไรเดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึงนะครับ
อ่าแล้วก็อันนี้เป็นบำรุงหน้าเนาะ
ได้ครับมีลิปสติกอะไรพวกนี้ด้วย
อันนี้จะเป็นของแถมให้ลูกค้ามีปัดกิ้วลิปสติก
ขอบมากครับไม่มั่นใจเหมือนกันว่าซื้ออะไรดีไอ้พวกที่ล้างล้าง makeup ด้วยอาจจะใช้ได้พวกรีมูเวอร์เออใช่ใช่ใช่เคยบอกว่าใช้ Maybelline New York อันนี้หนึ่งละจบละอีกสามเก้าเก้าเล็กร้านอื่นอยู่ที่ซื้อ รีมูเวอร์มาฝนก็คงเหลืออดเหลือทนสิบนาทีห้างปิดแล้วต้องรีบหายังเหลืออีกหนึ่งพันบาทไม่งั้นสงสัยต้องใช้เทคนิคเดิมสร้าง voucher มาอีกหนึ่งอันมาซื้ออย่างสุดท้ายกันดีกว่าอ่ะอย่างสุดท้าย เรียบร้อยแล้ว ซื้อครบแล้วครับ ซื้อครบแล้วตอนนี้เราก็กลับมาที่เดิมนะครับ
เราซื้อของกันเสร็จเรียบร้อยทั้งคู่แล้ว
ไว้เจอกันวันคริสต์มาสเจอกันครับ
อีฟ
ของขวัญนะซ่อนไว้ตรงนี้ก่อนพรุ่งนี้ค่อยไม่ห่อ ไว้ เก้าอี้ปิดไว้ฟึบทีนี้ก็ได้เวลาห่อของขวัญกันนะครับตัวนี้เปลี่ยนหน่อยดีกว่าไม่เอาเงินสดละเงิน กิน <laughs> พันห้าร้อยสำหรับกินเท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวมาห่อกันเลยนะครับ เรียบร้อย นี่กระดาษหมด <laughs> กระดาษ ย้ายไปที่ต้นคริสต์มาสก่อนดีกว่า
วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ เป็น Christmas Eve
ชาวเยอรมันเนี่ยเขาจะเปิดของขวัญคริสต์มาสเนี่ยในวันคริสต์มาสอีฟค่ำของวันที่ยี่สิบสี่นะครับก็คือตอนนี้ก็จะเป็นวันต่อมาแล้วนะครับไม่ได้ใส่ชุดเดิมด้วยชุด Blackpink นะครับให้
แล้วก็ตอนนี้ของขวัญทั้งหมดก็อยู่ตรงนี้แล้ว
ตามธรรมเนียมของขวัญคริสต์มาสก็ไปอยู่ใต้ต้นคริสต์มาสนะครับตกแต่งเรียบร้อยเลยอย่างที่เห็นจะเริ่มกันเลยไหม
อันนี้เอาผ้าห่มมาห่มหน่อยหนาวมาก
มา จะเริ่มยังไงดีเป่ายิงฉุบก่อนว่าใครเปิดก่อนแพ้เปิดหรือว่า
ป่ายิงฉุบ
อ่ะไม่เป็นไร <laughs> ให้น้องเขาเดินไปแล้วกัน
โอเคโอเคชนะชนะเลือกเลือกเปิดชิ้นไหนไหม
ก่อน ได้
โอเค
ได้
เป่ายิงฉุบที่ที่ฝนซื้อให้นิกกี้อ่ะก็จะมี
หนึ่งยิงชุบเริ่มก่อน อ่ะ น้อง น้อง
น้องคะ นุ้งคะ
นุ้งคะ
นุ้งบังกล้องหมดเลยค่ะ
นุ้งบังกล้องหมดเลยค่ะ เอาตัวนี้ก่อน
มีชิ้นใหญ่ที่สุด
เปิดแล้วนะ เปิดออกมาต้องแบบนี้
พี่อะไรอ่ะต้องดีใจด้วยดิ
มันคือกล่องสีขาวโรบินสัน
อ๋อ
อ๋อ กระเป๋าสะพายข้างนะครับ เพราะว่าฝนเนี่ยชอบโวยวายบอกว่าให้ใช้กระเป๋าพวกนี้
เพราะว่า
เพราะว่านิกเนี่ยชอบเอาของไปฝากไว้ในกระเป๋าฝน ส่วนตัวแล้วอ่ะไม่มีไม่ใช้ ใช้กระเป๋ากางเกง ก็เลยโดนบ่นว่าไม่มีสไตล์เลยไม่มีสไตล์เลย เออแต่ก็สวยดีชอบชอบชอบ ที่ชอบนะก็คือมี compartment เยอะ
เออ
ตัวชอบใช้แบบ practical เออดีดี
เห็นไหมเห็นไหมเขาบอกแล้ว
ว่า
ว่าเธอควรจะหากระเป๋ามาใส่จากที่มันยัดอยู่ในกระเป๋าเขาอยู่ได้
ก็ฝากไงเขาเรียกว่าฝากเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันมัน
เห็นแล้วอึดอัดแทน
ต้องปรับก่อนไว้ข้างหน้าเดี๋ยวค่อยใส่ที
ในเมื่อนิกกี้เป็นคนชนะก็ให้นิกกี้เป็นคนเลือกให้ว่าให้ผลอะเปิดอะไรก่อน
อ่ะโอเค
ขอขออย่างหนึ่ง double A นี่คืออะไรวะ
ไอกระดาษห่อของขวัญหมดก็เลยเอาถุง double A มาใช้แทน แปดชิ้นของขวัญให้ฝนทั้งหมดแปดชิ้นด้วยกันนะครับฝนอยากเอาชิ้นไหนก่อนดีอ่ะให้ชิ้นนี้เลย
กล่องแดงนี่ไง ไงไอ KitKat ป๊อปคอร์นเนี่ยเออแต่น่าลองกินดีอะคือมันเป็น KitKat
มันเป็นคิทแคทแต่อยู่ในถุงป๊อปคอร์น ก็คือ
คือ
เอ้าก็สองในหนึ่งไง two in one popcorn bag หรือไม่มีมีคิทแคทป่ะหรือเป็นแค่ถุงอย่างเดียว
เธอ เธอ เธอมัน <laughs> คิด มัน KitKat สองอันใหญ่อันเนี้ยแล้วก็ถุงที่แบบ <laughs> ถุงที่ข้างในมันไม่มีอะไรอ่ะ
เอาไว้ใส่ป๊อปคอร์นดิ
ก็น่ารักดีมันใส่ป๊อปคอร์นไม่ได้มันเป็นกระเป๋าเฉยๆมันไม่ได้ใส่ป๊อปคอร์น
ก็เอาไปใส่อย่างอื่น ก็ใส่อย่างอื่นที่ไม่ใช่ป๊อปคอร์น
มันแค่กระเป๋าทรงป๊อปคอร์นเฉยๆคือแทนที่จะทำถุงอ่ะเป็นกระเป๋าแล้วก็พาย
ก็เอาไปใส่ ป๊อปคอร์น อ่า
KitKat แท่งใหญ่ๆอ่ะ
ชอบไหมไม่ชอบ <laughs> มีแปดอย่างอย่าลืมมันมีแปดอย่างไอถุงนี้ก็คือเอาไว้ตั้งเอาไว้เอาไว้ตีหัวหมาเล่น
โอเค โอเคโอเค
อ่ะมาชิ้นต่อไปให้นิก
ชิ้นต่อไปยิงฉุบกันต่อ ยิงฉุบกันต่อเป่ายิงฉุบหรือสองครั้ง
เป่า ยิงจุบ ซุปเปอร์สปอร์ตถุงโรบินสันเหมือนเดิมเลยเหรอ กางเกงใช่ไหมกางเกงว่ายน้ำครับ
ใช่สิน้ำได้
ได้ใช้อยู่แล้วแน่นอน
แล้วเธอก็มีกางเกงว่ายน้ำอยู่แค่ตัวเดียวใส่ซ้ำเดียวซ้ำอีก
ตัวนี้โอเคตัวนี้ได้ใช้นี่เท่าไหร่
รวมแล้วแปดร้อย
อ่ะให้ฝนเอาไหนดีเอาตัวนี้ละกัน <laughs> เฉยเฉยเลยเออ <laughs> ไม่ชอบใช่ไหมราคาเท่าไหร่นะ คิดว่าประมาณสาม
ก็ก็น่ารักดีแต่คือ
สามสิบบาทมั้งอันเนี้ยอามอสเนี้ยใช้ตังค์ครบห้าพันบาทอันนี้คือไม่พอใจ <laughs> กับสินค้า
แกะไม่ได้มันรัดแน่นนะเอากรรไกรให้หน่อยตัดเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวลองใส่ต้องแกะอันนี้ก่อนลองใส่ดู
โอ้ยน่ารักจังเลยโอ้ยน่ารักมากเลยอะโอ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก คนเลือกเก่งจังเลยราคาแค่สามสิบบาท
เดี๋ยวใส่เลย
หลังจากได้รับการ approve เดี๋ยวขอดูชิ้นต่อไปเลยไหม
ก็โอเคนะ น่ารักดี น่ารักดี
อ่ะ ต่อเป่า
หนึ่งสองสามเอ้ยเอาใหม่ได้ไหมอะ
ยิงชบ ทำไมชอบออกกระดาษประหลาดเลย
เอานะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่าอ่าอนุญาตอ่าเป่า
เออยิงจุบ
ยิงชบฝนอยากเปิดอะไรอ่ะตาฝนเลือกว่าจะเปิดอะไร
ตาฝนเลือกแล้วนะเอาอันนี้กันนะก่อน
อันนี้นะ
อันนี้นะ
หน้าของผู้ที่ผิดหวัง
เออก็น่ารักดี เฮ้ย เอ้ยน่ารักดีนะ มันแบบปุ่มๆอย่างเงี้ยเออแล้วมันนิ่มมากเลยอ่ะ
เออว่ะ ราคาเท่าไหร่
โมชิโมชิเก้าเก้าบาทค่ะ
เก้าเก้าบาท <laughs> อ่ะโอเค ต่อไปตาสุดท้ายของผมแล้วนะครับพร้อมไหม รองเท้าเหรอ ไม่ใช่ ไม่กล่องรองเท้ามัน <gasps> เออ ต้องอย่างนี้สิวะ
ไหนอะไรอะไรให้คนเขาดูหน่อย
หูฟังครับ อ่ะ
โอเค
ต่อไปของฝนนะ เดี๋ยวเลือกให้ เปิดนี้ก่อน อ่ะ เปิดนี้ก่อน เปิดอันนี้ แล้วก็เปิดอันนี้ แล้วก็เปิดอันนี้ แล้วก็อีกสองอัน
เรียงตามความน่าจะโกรธน้อยเหรอ ทำไมต้องหัวเราะแบบมีเลสไหน
ก็ เลยกดหรือหัวเราะ
กูพูดไม่ออก
มันคืออะไร
ไม่มีแรงจะยกมันขึ้นมา
ที่ขัดส้นตีน อ่ะ วางได้ วางได้ อ่ะ ของชิ้นต่อไป
เฮ้ย เฮ้ย น่ารักอะ
เฮ้ย นี่ไงมีดีใจแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเอ้ยน่ารักดีอะเขาเพราะว่าเขาอะอยากได้รองเท้าใส่เดินในห้อง
รู้ไหมทำไมเลือกลายนี้
ทำไมอะ
เพราะเป็นกระต่าย แล้วรู้ไหมทำไมเลือกกระต่าย
อ๋อเหมือนเขา
ใช่ ช่วงนี้หนาวด้วย อันนี้ข้างในอุ่นบ้าง
อืมเฮ้ยน่ารักน่ารักชอบ
ลองเอามือสอดเข้าไปอ่ะอุ่นๆมันแบบนุ่มมากเลยข้างใน
เออ อุ่นอุ่น ราคาร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทอันนี้ไม่แพง
เฮ้ยโอเคอันเนี้ยโอเคเลยเพราะตอนแรกฝนอาจจะซื้ออยู่แล้ว
อย่างน้อยยังมียังหนึ่งอันที่ดีใจ ชิ้นต่อไป อันนี้ต่อ
เพราะว่าเป็นพวกเครื่องสำอางเขาว่าลุ้นอยู่เป็นน้ำอะไรในนั้น <laughs> เจอ แม่งก้นอะไร
อะไรอะ
เออ ขอบคุณค่ะ โอเคมันก็
ได้ใช้ป่ะ
ใช้เพราะว่าอันเนี้ยมันกำลังจะหมด ก็ดีใจ โอเค
แต่แบบประมาณถ้าไม่ซื้อกูก็ซื้อเองอยู่แล้ว
เออ อ่ะ เหลือสองอันนี้
มีมูลค่าไหม
เธอตกศูนย์ไปตัวหนึ่งอะจริงๆเธอตกศูนย์ไปตัวหนึ่งใส่ศูนย์เพิ่มให้หน่อยดิ
แล้วเซ็นแล้วด้วยเซ็นรับรองเรียบร้อยแล้วด้วยเห็นไหมเซ็นรับรองแล้วด้วยนิกอ่ะอีกอันหนึ่ง เอาเอ้ย มันไม่เหมือนกัน อ่านก่อนเงินอะไร
Voucher เงินกิน คืออันนี้จะพา
ก็อันนี้ซื้ออะไรก็ได้ อันนี้คือจะพาไปกินร้านอาหาร
ปกติไปเธอก็จ่ายอยู่แล้วอะ
<laughs> แล้วก็ คืออยากได้เป็นเงินสดแทน
เอาเป็นสามพันห้ารวมกันแล้วเอาตังค์มา แล้วเขาถามจริงคือเอาเวลาไปทำอะไร
เดินหา
ไปเดินที่มุมไหน
ทั่วห้างเลย
ฝนจะไปหาปากกาก่อน
ไม่ ไม่อันเนี้ยมี voucher เงินสดยื่นให้ที่ร้านค้าเขาเลย แล้วบอกว่าหนูมี voucher เงินสดเซ็นโดยนิกเนี่ย สองพัน บาทขอแลกซื้อหน่อย
ใครอยู่นี่
เขาก็จะฉีกกระดาษทิ้ง แล้วก็ไม่สนใจ
เขาอยากกินโอมากาเสะ
ก็นี่ไง voucher กิน แล้วก็พอเขาเรียกเก็บตังค์อ่ะ ก็ยื่นอันนี้ให้เช็คบิลค่ะ
ก็
โอเค
สนุกสนุกขำๆนะคะ
ก็ดูสนุกสนุกขำๆนะครับสำหรับผมแล้วเนี่ย การซื้อของขวัญอ่ะมันก็คือความร่าเริงสินค้าไม่จำเป็นต้องแพง
แต่ว่าที่เธอชอบเธอชอบหูฟัง เธอกำลังขัดแย้งกับสิ่งที่เธอพูดอยู่
ก็สนุกนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสก็
ก็ ก็
Merry Christmas
แล้วลืมเขาเขาพูดภาษาเยอรมัน
พูด
Frohe Nacht Frohe Weihnachten Frohe Weihnachten
Frohe Weihnachten นะครับทุกคน
Frohe Weihnachten
ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ
สุขสันต์วันคริสต์มาสค่ะ
ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย